ประเทศแคนาดา ภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยป่าทึบ ทะเลสาบ และทุ่งหิมะอันเวิ้งว้าง คือบ้านของตำนานอสุรกายที่น่ากลัวที่สุดเรื่องหนึ่งของโลก เรื่องเล่าเหล่านี้ถือกำเนิดมาจากความเชื่อชนเผ่าพื้นเมือง เรื่องเล่าของนักล่าอาณานิคม และโศกนาฏกรรมที่กลายเป็นตำนาน วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ 10 อันดับผีแคนาดาที่น่ากลัวที่สุดที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 เมเมกเวซิวัก เมเมกเวซิวักคือสิ่งมีชีวิตในตำนานของชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันหลายกลุ่มในทวีปอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มอานิซินาเบ รวมถึงกลุ่มโอบิจิเว โอตาวา และอากอนทวิน ตามตำนานของเมเมกเวซิวัก มีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่มีขนาดเล็กเท่ากับเด็ก มีขนยาวปกคลุมทั่วร่างกาย มีศีรษะขนาดใหญ่เมื่อเทียบกับลำตัว และในบางเรื่องเล่ากล่าวกันว่าพวกมันไม่มีจมูก ใบหน้าของพวกมันจะกลม และมีรอยเหี่ยวย่น เมเมกเวซิวักมักถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขี้อายและสันโดษ พวกมันมีความสามารถในการพายเรือให้หลงทิศทาง หรือขโมยสิ่งของเล็กๆน้อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม หากมนุษย์แสดงความเคารพโดยการมอบของขวัญ เช่นยาสูบหรืออาหาร พวกมันอาจจะให้ความช่วยเหลือเป็นการตอบแทน เช่นการนำทาง หรือช่วยเหลือในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ อันดับที่ 9 แอตเล็ก แม้จะกล่าวถึงในฐานะปีศาจหรืออสุรกาย แต่แอตเล็กก็มีบทบาทในวัฒนธรรม มันเป็นทั้งอสุรกายที่น่าเกรงขาม และเป็นส่วนหนึ่งของตำนานที่ว่าด้วยต้นกำเนิดของมวลมนุษย์ โดยเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของแอคเล็กเล่าถึงหญิงสาว ชาวอินูอินนางหนึ่งที่นางไม่ยอมแต่งงานกับใคร แต่กลับไปมีความสัมพันธ์กับสุนัขยักษ์สีแดง จนในที่สุดเธอได้ตั้งครรภ์และให้กำเนิดลูกออกมาถึง10ตัว ในบรรดาลูกทั้ง10นี้มี5ตัวเป็นสุนัขตามปกติ แต่ในขณะอีก5ตัว เกิดมามีลักษณะที่ผสมผสาน คือมีร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่ท่อนล่างกลับเป็นสุนัข สิ่งมีชีวิตครึ่งคนครึ่งสุนัขเหล่านี้ถูกเรียกว่าแอตเลตหญิงสาวผู้เป็นแม่ได้ส่งลูกที่เป็นสุนัขข้ามมหาสมุทรไปในเรือชั่วคราว และสุนัขเหล่านี้ก็ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของชาวยุโรป ส่วนลูกที่เป็นแอตเลตเธอได้ส่งเข้าไปในอาศัยดินแดนตอนใต้ และกลายเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าอินเดียแดง ที่ชาวอินูอินเรียกกันว่าอิกิลิก แต่อีกตำนานหนึ่งกล่าวว่า พ่อของหญิงสาวนั้นรังเกียจลูกเขยที่เป็นสุนัข และลูกหลานครึ่งคนครึ่งสัตว์ของตน เขาจึงได้สังหารสุนัขตัวนั้นทิ้ง แต่ด้วยความโกรธแค้น หญิงสาวจึงสั่งให้ลูกๆของตนนั้นที่เป็นแอตเล็กไปแก้แค้น และจู่โจมผู้คนที่ทำให้พวกมันกลายเป็นอสุรกายที่ดุร้าย และกลายเป็นศัตรูของมนุษย์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แม้จะถูกมองว่าเป็นอสุรกายที่ดุร้าย แต่ในเรื่องเล่ามักจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของเหล่าแอตเล็กเมื่อต้องต่อสู้กับมนุษย์ผู้มีสติปัญญาและความกล้าหาญ อันดับที่ 8 กีชิอานามิเอะบิวซัว กีชิอานามิเอะบิวซัว มีรูปลักษณ์ที่ผสมผสานระหว่างสัตว์หลายชนิดเข้าด้วยกัน โดยมีลำตัวเป็นแมวป่าขนาดใหญ่ มีเขาเหมือนกวาง มีแผ่นหลังและหางที่ปกคลุมด้วยเกล็ดและครีบแหลมคม มีหางยาวเหมือนงู กีชิอานามิเอะบิวซัว คือวิญญาณผู้เป็นใหญ่แห่งผืนน้ำทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณแก๊สเล็ก ซึ่งเป็นหัวใจหลักของดินแดนชาวอานิซินาเบ เชื่อกันว่ามันอาศัยอยู่ในถ้ำใต้น้ำลึกที่สุด เพื่อควบคุมกระแสน้ำและพายุ โดยชาวชนเผ่าพื้นเมืองเชื่อกันว่า ทองแดงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นชิ้นส่วนจากร่างกายของกีชิอานาเมบิวซิล การนำทองแดงจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไป โดยไม่ได้รับอนุญาตนั้น จะนำมาซึ่งหายนะและคำสาป แต่ในทางกลับกัน วิญญาณตนนี้ก็สามารถมอบพลังอำนาจ และความสำเร็จให้แก่มนุษย์ได้เช่นกัน ผู้ที่แสดงความเคารพอย่างสูงสุด ผ่านพิธีกรรมและการถวายยาสูบ อาจได้รับพรให้มีความสามารถในการล่าสัตว์ หรือมีพลังวิเศษในการรักษาโรค อันดับที่ 7 โอโกโปโก ก่อนที่ชื่อโอโกโปโกจะถือกำเนิด ชนพื้นเมืองกลุ่มไซลิก ได้มีเรื่องเล่าขานถึงสิ่งมีชีวิตศักดิ์สิทธิ์ในทะเลสาบแห่งนี้มานานนับพันปี โอโกโปโก ปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกในปี 1920 โดยที่มาจากเพลงมิวสิคัลฮอลของประเทศอังกฤษ ที่มีเนื้อหาร้องตลกขบขันเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดตนหนึ่ง ชื่อนี้จึงติดหูและถูกนำมาใช้เรียกอสุรกายแห่งทะเลสาบ ตามตำนานบอกเล่าว่าผู้ที่อ้างว่าพบเห็นโอโกโปโกนั้น มีลักษณะคล้ายงูทะเลยักษ์ หรือสัตว์เลื้อยคลานก่อนยุคประวัติศาสตร์ อย่างเพลซิโอซอร์ มีลำตัวขนาดยาว 15-20 เมตร ศีรษะมีลักษณะเหมือนม้า ผิวสีเขียวเข้ม มีการบันทึกพบเห็นโอโกโปโกมานานหลายศตวรรษ จากทั้งคำบอกเล่า ภาพถ่าย และคลิปวิดีโอ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนพอที่จะยืนยันการมีอยู่ของมันได้ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าสิ่งที่ผู้คนอาจเห็นนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา การหักเหของแสงบนผิวน้ำ หรืออาจเป็นเพียงท่อนซุงขนาดใหญ่ อันดับที่ 6 เสียงร่ำไห้แห่งดังกาวอน ตำนานนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ณ ค่ายตัดไม้แห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำดังกังวอน โดยเป็นเรื่องราวของพ่อครัวหนุ่มชาวไอริชที่มีนามว่าไรอัน ไรอันเป็นคนขยันและเก็บหอมรอมริบ เขาทำงานอย่างหนักและเก็บเงินทั้งหมดไว้ในเข็มขัดเงินที่คาดติดตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ความฝันของไรอันคือการเดินทางกลับไปยังบ้านเกิดที่ไอร์แลนด์เพื่อใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ในเย็นวันหนึ่ง ขณะที่คนตัดต้นไม้คนอื่นออกไปจากค่าย มีเพียงไรอันและหัวหน้าค่ายที่อยู่กันตามลำพังสองคน หัวหน้าค่ายผู้ละโมบเห็นโอกาสที่จะขโมยเงินของไรอัน เขาลงมือฆาตกรรมพ่อครัวหนุ่มอย่างโหดเหี้ยม ปล้นเอาเข็มขัดเงินไป และฝังร่างของไรอันไว้ในหลุมตื้นๆ ในป่าสนใกล้กับค่ายพัก เมื่อคนงานคนอื่นๆกลับมา หัวหน้าค่ายได้โกหกไปว่าไรอันเสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยอาการป่วย และเขาได้รีบฝังร่างของไรอันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ในทุกคืนหลังจากไลอันนั้นถูกฆาตกรรม คนในค่ายจะได้ยินเสียงร้องที่โหยหวนอันน่าสยดสยอง ซึ่งดังออกมาจากป่า เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงร้องไห้คร่ำครวญสลับกับเสียงตะโกน ที่ฟังดูแล้วเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแค้น เสียงนั้นดังมาก จนทำให้คนตัดไม้ต่างผวา เรื่องราวนี้โด่งดังไปทั่ว จนกระทั่งนักบวชผู้กล้าหาญท่านหนึ่ง ได้ตัดสินใจเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ เพื่อทำพิธีไล่วิญญาณ ตามตำนานเล่าว่านักบวชได้ทำพิธีอย่างมาก แม้เขาจะไม่สามารถทำให้เสียงนั้นเงียบลงได้อย่างสมบูรณ์ แต่นักบวชท่านนั้นก็สามารถสะกดให้เสียงนั้นเบาลงได้ โดยเขากักขังเสียงโหยหวนนั้นไว้อยู่ใต้น้ำณตาพุเล็กๆแห่งหนึ่ง อันดับที่ 5 อักลุต อักลุตไม่ใช่เพียงแค่อสุรกายธรรมดา แต่มันคือวิญญาณแปลงกายที่มีรูปลักษณ์ระหว่างนักล่าที่น่าเกรงขาม อย่างหมาป่าและวาฬเพชฌฆาต อักลุตมีรูปลักษณ์หลักอยู่สองรูปแบบ เมื่อมันอยู่บนบก มันจะปรากฏเป็นหมาป่าขนาดใหญ่ที่ดุร้าย แต่เมื่อมันต้องการลงไปยังน้ำลึก มันจะแปลงกายเป็นวาฬเพชฌฆาต เมื่อมันขึ้นมาจากทะเล เพื่อมาล่าเหยื่อบนบกในร่างของหมาป่า รอยเท้าของมันจะทิ้งไว้ตามบนหิมะหรือชายหาด จะเป็นรอยเท้าของหมาป่าที่มุ่งหน้าเข้าสู่แผ่นดิน แต่เมื่อติดตามรอยเท้านั้นไปจนถึงชายฝั่ง รอยเท้านั้นจะหายไปในทะเลอย่างไร้ร่องรอย และนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่า นักล่าที่กำลังตามรอยอยู่นั้น อาจจะไม่ใช่สัตว์ธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นวิญญาณแห่งท้องทะเล ตามตำนานของมันเกิดขึ้นเมื่อชายคนหนึ่ง เขาถูกครอบงำด้วยความแก้แค้น จนถูกเนรเทศและหนีลงไปในทะเล แต่สุดท้ายก็ได้กลับมาในร่างอสุรกาย ที่ผสมผสานระหว่างหมาป่ากับวาฬเพชฌฆาต เพื่อตามล่าล้างแค้น อักลุกเป็นมากกว่าปีศาจในตำนานพื้นบ้าน แต่มันคือสัญลักษณ์อันทรงพลังของความอันตรายในโลกอาร์กติก โดยหมาป่าคือตัวแทนอันตรายบนบก การคุกคามจากฝูงนักล่าที่อาจจู่โจมคุณได้ทุกเมื่อ วาฬเพชฌฆาตคือตัวแทนอันตรายของทะเลลึก พลังอำนาจของมหาสมุทรที่สามารถทำลายล้างเรือได้อย่างง่ายดาย อันดับที่ 4 มาฮาฮา ในดินแดนอาร์กติกอันกว้างใหญ่และหนาวเหน็บของประเทศแคนาดา ซึ่งเป็นบ้านของชาวอินดูอิน ได้ถือกำเนิดตำนานและเรื่องเล่ามากมายที่สะท้อนถึงความโหดร้ายของธรรมชาติ และความท้าทายในการเอาชีวิตรอด หนึ่งในอสุรกายที่น่ากลัวที่สุดในบรรดาเรื่องเล่าทั้งหมด คือมาฮาฮา มาฮาฮาเป็นปีศาจที่มีรูปร่างผอมคล้ายมนุษย์ มีผิวสีขาวซีดเหมือนศพที่ถูกแช่แข็ง ดวงตาของมันเบิกโพลง มันมักจะปรากฏในสภาพเปลือยกาย แม้จะอยู่ในสภาพอากาศที่หนาวจัดจนถึงจุดเยือกแข็งก็ตาม สิ่งที่ทำให้มาฮาฮานั้นแตกต่างจากอสุรกายตนอื่น คือวิธีการสังหารเหยื่อ มันไม่ได้ใช้กรงเล็บหรือคมเขี้ยว แต่ใช้นิ้วมือที่ยาวและเย็นเฉียบราวกับน้ำแข็ง พร้อมกับเล็บที่แหลมคมเข้าจู่โจมเหยื่อ ในบางตำนานก็มีวิธีเอาชนะมาฮาฮาได้ เนื่องจากมันมักจะถูกดูคล้ายกับเสียงน้ำไหล ว่ากันว่าวิธีที่จะหลอกมันได้ คือการท้าให้มันก้มลงดื่มน้ำจากช่องน้ำแข็งบนแม่น้ำ เมื่อมันก้มลงโดยไม่ระวังตัว ก็จะสามารถผลักมันให้ตกลงไปในกระแสน้ำอันเย็นได้ และปล่อยให้มันถูกพัดพาไปในน้ำ อันดับที่ 3 ลูปการู ตำนานลูปการู เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกมาพร้อมกับผู้ตั้งถิ่นฐานอย่างชาวฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ 17 ในยุโรปมนุษย์หมาป่าที่มักเกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาหรือคำสาปจากปีศาจ แต่เมื่อมาถึงดินแดนแคนาดา ตำนานได้ถูกดัดแปลงให้เข้ากับบริบททางสังคมและศาสนาที่เคร่งครัด ในตำนานฉบับแคนาดาฝรั่งเศส การกล่าวว่าลูปการูมักเป็นผลมาจากการลงโทษจากสวรรค์สำหรับผู้ที่ทำล้มเหลวในภารกิจหรือปฏิบัติหน้าที่ตามทางศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไม่ได้รับศีลมหาสนิทในช่วงเทศกาลอีสเตอร์เป็นเวลา 7 ปีติดต่อกัน นอกจากนี้การทำข้อตกลงกับปีศาจ การใช้เวทมนต์คาถา หรือการถูกสาปแช่งก็ยังเป็นเหตุผลได้เช่นกัน แม้จะเป็นมนุษย์หมาป่า แต่ลูปการูในตำนานของบิ๊กเวกก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป โดยมันจะสามารถกลายเป็นร่างสัตว์อื่นๆได้ เช่นหมี วัว แมว หรือแม้แต่นกฮูก ลูปการูฉบับแคนาดา มักจะยังคงมีความทรงจำและสติสัมปชัญญะเป็นของตนเอง อยู่ขนาดในร่างเป็นสัตว์ พวกมันทรมานกับสภาพของตน แต่ไม่สามารถควบคุมการกระทำอันดุร้ายได้ อันดับที่ 2 เวนดิโก เวนดิโกคือวิญญาณร้ายที่ถือกำเนิดจากความหนาวเย็น ความอดอยาก และบาปอันมืดมิดของมนุษย์ มันไม่ใช่ปีศาจในตำนานพื้นบ้าน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความตะกะ ความเห็นแก่ตัว และเป็นคำเตือนถึงผลลัพธ์อันน่าสยดสยอง ของการละเมิดกฎเกณฑ์ของสังคมและธรรมชาติ เวนดิโกมีร่างกายผอมแห้งจนเห็นกระดูก ดวงตาเบิกโพลง ริมฝีปากที่หายไป และมักจะมีกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพที่โชยมา ตำนานส่วนใหญ่เวนดิโกไม่ได้เกิดมาจากอสูร แต่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเอง ซึ่งในช่วงฤดูหนาวอันโหดร้าย ที่อาหารขาดแคลน หากมนุษย์คนใดทนความหิวโหยไม่ไหว และหันไปกินเนื้อของเพื่อนมนุษย์เพื่อเอาชีวิตรอด พวกเขาจะถูกคำสาปและกลายร่างเป็นเวนดิโก อันดับที่ 1 คัลลูปิลูอิต คัลลูปิลูอิต พวกมันคืออสุรกายร่างครึ่งคนครึ่งมนุษย์ ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง รอคอยที่จะฉุดเด็กที่ไม่เชื่อฟัง ไปสู่โลกอันมืดมิด เรื่องราวของคัลลูปิลูอิตเป็นมากกว่านิทานกล่อมเด็ก แต่เป็นเครื่องมือในการสอนบทเรียนเอาชีวิตรอดที่สำคัญที่สุด ในสภาพแวดล้อมที่อันตรายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โดยอสุรกายตนนี้มีลักษณะคล้ายมนุษย์ มีผิวหนังเขียวชอุ่ม มีผมยาวสีดำ มีมือเล็บที่ยาว ตัวของมันมีกลิ่นกำมะถัน พวกมันสวมเสื้อพาก้าขนสัตว์ขนาดใหญ่ ที่เรียกกันว่าอาเมติก พวกมันจะซ่อนตัวอยู่ใต้แผ่นน้ำแข็งบางๆ บริเวณริมฝั่ง เมื่อเด็กๆที่ซุกซนไม่เชื่อฟังพ่อแม่ หรือออกไปเดินเล่นตามลำพัง ใกล้กับรอยแตกของน้ำแข็ง พวกมันจะส่งเสียงฮัมเพลงเบาๆ ที่น่าขนลุกดังออกมาจากใต้น้ำแข็ง เพื่อล่อลวงให้เด็กๆนั้นเข้าไปใกล้ เมื่อเด็กเข้ามาในระยะ พวกมันจะใช้มือกรงเล็บ ทุบน้ำแข็งให้แตกอย่างรวดเร็ว และฉุดเอาร่างของเด็กลงไปในน้ำ และพาตัวไปยังถ้ำใต้น้ำของพวกมัน ว่ากันว่าเด็กที่ถูกจับตัวไป จะถูกสะกดให้อยู่วังพวน และไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีก บางตำนานเล่าว่าพวกมันลักพาตัวเด็กไป เพื่อนำพลังชีวิตของเด็กมาใช้ให้ตัวเองเป็นอมตะ